สวัสดีนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้านิวฮอลแลนด์นะครับ ท่านผู้ชม โอ้แกลากผ่านอะไรมาวะเนี่ย ผ่านคุ้นคุ้น คุ้นหรือไม่คุ้น เฮ้ย โอ้เป็นหัวหมูนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้อย่างเท่เลยอ่ะ โอ้ เป็นไรอ่ะ โอ้ อูดมาแล้ว ต้องยกใหม่นะครับเจอใบอ้อยนะครับ โอ้โห โอ้ผานอลังการมาก โอ้โหอย่างกับลงริปเปอร์เลยอ่ะไปไวไม่ได้เลยอ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชมสุดยอดอ่ะแล้วกลับทำไงเนี่ย วน อ๋อ เหมือนกับมันจะพลิกได้นะครับท่านผู้ชม ไปละไปละไปละ โอ้นี่ นี่ บึ๊บ นี่โอ้ก็เตะอ่ะ <laughs> มีพลิกได้ด้วยอ่ะ โอ้พี่ขับใจเย็นมากอ่ะ มาเลย แหมสนใจแต่ผานนี่แหละ ไปใส่ L50 ไหวไหมวะเนี่ย บบ บบ โอ้โหดูลงเลยท่านผู้ชม ลงแบบมิดใบเลยอ่ะดูดิ โอ้ เจอตอหรือเปล่า โอ้เร่งรอบเครื่องน่าจะประมาณ 2,000 กว่ามั้งเนี่ย ถือว่าเร่งเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้ดูดิลงยังยึกเลยอ่ะ <laughs> นี่นะครับ โอ้โหดูดินมันขึ้นมาดิท่านผู้ชม โอ้เข้าลึกมากเลยอ่ะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ มากันนิวฮอลแลนด์นะครับท่านผู้ชม TM 6165ไอ้165แรงม้าหรือเปล่า โอ้โหดูความแรงนะครับท่านผู้ชม ดูความลึกดีกว่าความแรงไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าความลึกนี่เอาใจผมไปเลยนะครับ แล้วก็ความ คล่องตัวนะครับท่านผู้ชม โว้โว้มีฟรีอีกแล้ว หนักเอาเรื่องนะครับ นี่ แหมนึกถึง รถไถนาเดินตามเลยอ่ะ รถไถนาเดินตามก็ต้นกำเนิดก็มาจากหัวหมูนะครับ <laughs> ใครจะไปคิดว่า หัวหมู มันวิวัฒนาการพัฒนาการมาได้ ขนาดนี้นะครับนี่นะหัวหมูใส่3ใบแล้วก็ สลับผานได้อ่ะคือพลิกเอาอ่ะ แล้วไถแบบไม่ต้องกลับรถอ่ะ ไถแบบไม่ต้องวนสิไม่ใช่ไม่กลับรถ คอยดูนะจะสุดแปลงแล้ว นี่นะ ฝุ่นมาก ยกเลย ถอย นี่นะครับ โอ้โหสุดยอด การนี้ก็ไถได้เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ไถต่อได้เลยนะครับโอ้โห <laughs> โคตรล้ำอ่ะ โอ้ดูใบอ้อยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยอ่ะ อันนี้ก็รอยเขาก็อัดไปแล้วนะครับ เดินตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเดินยาก บนก้อนขี้ไถเดินยากนะเพราะว่าดินมันฟูนะครับ อะไร โอ้โหดินอย่างงามเลยอ่ะ มองดูแบบอย่างนี้เหมือนจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ พอแต่ระเบิดมาแล้วดูดิ โอ้ดินอย่างนี้ปลูกอะไรก็งามนะครับเนี่ย จะสุดอีกแล้ว โอ้โห หนักนะครับขอบอก <laughs> หนักมาก ขอดูตอนหมุนอีกสักรอบ โอ้ยาวมากนะครับ อะไร ใน <laughs> โอเคนะครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ